คุณผู้ชมบอกว่าอยากให้เชิญชบามาค่ะ
แล้วยังไงต่อ โอ้โหตอนนี้ พี่ไม่อยากจะพูดจริงๆ คือตอนนี้เนี่ยสะเดาเริ่มมารวมตัวกันเฉพาะกิจพี่ยังตัดสินใจอยู่นะ
ตอนนี้พี่ยุทธเอาสะเดามาอยู่กับชบา
ใช่ใช่ มันหอนคู่เลย
โอ้ย
คือครูฝึกไปกำลังไปปรึกษาเขาบอกว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยเวลาไม่อยู่ต้องให้เขาอยู่ในกรง ต้องหากรงมาผมก็เอากรงเก่าของลำดวนกับทองดีมา แล้วก็อยู่ในกรงอย่าไปปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปมันจะไม่เชื่อฟัง
ค่ะ
ผมก็ใส่มาในกรงแล้วผมก็มาต้ม ก๋วยจั๊บที่เขาส่งมาให้ ปรากฏ เฮ้ย
เสียงอะไร
มันเป็นเสียง ผมนี่เดินมาเลยเฮ้ย อะไรวะ เป็นการหอนประสานเสียง
<laughs>
น้องไบรท์นี่เรื่องจริงไม่กล้าให้ฟัง
ค่ะ อุ๊ยอยากฟังค่ะ
หอนประสานเสียงแล้วพี่ก็เดินมาถึงเวลาพอมาเห็นในกรงมันช่วยอย่างนี้เลย แงนคอสุดเลย จริงๆมันเนื่องจากว่าอยู่ในเครื่องนี้
อ๋อเครื่องที่กำลังไลฟ์ TikTok อยู่
ใช่พี่ทำอะไรไม่ได้แต่ท่านผู้ชมโอ้โหมันหอนคู่เลย
ตอนแรกเรานึกว่าชบาหอนเพราะว่าคิดถึงสะเดา ปรากฏว่าสะเดามาอยู่ด้วยพากันหอนด้วยกัน
โอ้โหแล้วเป็นหอนเสียงประสานน่ะ
<laughs> นี่หรือเปล่าคะ
นี่
นี่หรือเปล่าคะ
มาแล้ว นี่บ้านพี่พี่เดินมาจากบ้านใหญ่ เดินไป เหมือนหนังผีไหม
เหมือน
ไอ้สะเดาดูมัน
โหแหงนคออย่างนี้เลย
ปวดดูอีกครั้งหนึ่งต้องนึกดูว่าพี่อยู่ในบ้านนะ
ค่ะ
แล้วขณะนั้นเป็นประมาณสัก2 ทุ่ม แล้วถ้ามีใครไปจุดควันสักนิดหนึ่งนะ มันจะเป็นบรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย โอ้โห เลี้ยงได้ไหมอ่ะ โอ้โห
แต่พอพี่ยุทธเดินมาเขาก็หยุดใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วพี่จะต้องอยู่ให้มันเห็นตลอดเวลาเหรอ
หรือว่ามันเห็นลำดวนหรือเปล่า
นี่น้องเรียนเราเดินออกมาพี่เดินออกมาน้องดูสิ
ใช่
มันน่ากลัวไหม เหมือนหนังผีไหม
เหมือน เนี่ยเสียงชบาจะแหลมกว่า
มันประสานกันเลยสอดประสานกันจะชนิดที่เรียกว่า ขนลุกเลยทีเดียว นั่น พอเห็นปุ๊บมันหยุด
เออ
มันเลือกคนละมุม
<chuckles> ชบามุมนึงสะเดามุมนึงแล้วก็ช่วยกันหอน
ใช่ แล้วมันโกงคอหอนเลย นี่ไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริง อ๋อข้างบ้านไม่ต้องกังวลเพราะผมออกมาอยู่สุดหมู่บ้านเลย
คุณผู้ชมบอกว่าหลอนมาก <chuckles>
เนี่ย
หลอนสุดๆ
เป็นยังไงอันนี้เรื่องจริงนะพอแล้วพอ จริงๆนี่น้องไป
มันเห็นลำดวนเปล่าคะ
ฮะ
นี่มันกรงเก่าลำดวนด้วย
นี่สามารถใครที่จะติดต่อสำรวจบ้านร้าง เพื่อจะทำเป็นคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ยินดีนะ จะคิดทั้งที่หนึ่ง
เหมือนตอนนั้นที่มันจะมีไม้อันนึงไว้ชี้
ใช่แล้วพี่ก็จะไปจุดยากันยุงอะไรไว้ข้างๆนะให้มันมีควันขึ้นมานะ น้องใบนึกออกไหม มันใช่เลยนะ
ใช่
ฮะ
<chuckles>
<laughs> เหมือนไหม
เหมือนเลยเหมือนในละครมีผ
นี่ผมไม่ได้พูดเล่นเนี่ยี เดี๋ยวมันตัดสินใจว่าคงเลี้ยงไม่ได้บ้านจะพังหรือไม่งั้นก็บ้านมันจะหลอนกันไปสักทีหนึ่ง
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นบอกว่ามันต้องเห็นอะไรบางอย่าง
ถ้ามันเห็นแล้วผมเดินออกมามันหยุดทำไม
<chuckles> มันเห็นพี่ยุทธไงสรุปแล้ว <chuckles>
ไม่เชื่อมันเห็นผมแล้วมันหยุด
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม
เออ
น้องใบ
หรือว่าพี่ยุทธมาแล้ว
เอ๊ะหรือ ตายไปแล้ววะ
<chuckles>
ฮะ นี่มันเป็นนี่รายการจริงหรือเปล่าเนี่ย มันตายไปแล้ววะ ฮะ เฮ้ย น้องใบตัวจริงหรือเปล่า พูดเนี่ยหรือตายไปแล้ววะเมื่อคืนหลับไปแล้วบด <laughs> ไหลตายไปแล้ววะ น้องใบทักอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
โอ้ย <chuckles>
ฮะ เอ๊ะ ฮะ
ยังไม่ตายค่ะยังไม่ตาย
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะพี่ยุทธยังอยู่ <chuckles>
เริ่มไม่แน่ใจในตัวเองเนี่ยท่านผู้ชม
โอ้ย <chuckles>
<laughs> ที่เริ่มไม่แน่ใจจริงน้องใบไม่น่าทักเลย หยิกสิ ก็เจ็บดีหว่า
ยังอยู่ค่ะพี่ยุทธยังไม่ตาย
ฮะ ฮะ
พี่ยุทธตายยาก <chuckles>
น้องใบ ฮะ
Die Hard ไงคะ
บ้า
<chuckles>